อ่ะพร้อมแล้วอ่ะทุกคนฟัง ตั้งใจใครจะนั่งแบบท่านั่งสมาธิก็ได้ หูฟังเสียงอาจารย์ว่าอาจารย์ให้ทำอะไรนะครับ <coughs> หรือบางคนไม่ต้องนั่งสมาธินั่งพนมมือหลับตาอ่ะทุกคนหลับตาแล้วทำใจทำจิตนั่นแหละให้สบายสบายโดยวิธีการหายใจเข้าช้าๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมาสัก3 ครั้งจนรู้สึกสบายทั่วร่างกายแล้วให้ทุกคนนะครับตั้งนะโม3จบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอายุขอนอบน้อมถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ได้ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองอันมีพระสมณะโคดมเป็นต้นข้าพเจ้าขอนอบน้อมในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ดีแล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเป็นสรณะข้าพเจ้าขอตั้งจิตมั่นอธิษฐานจิตในคราวครั้งนี้ขออัญเชิญพระแม่ธรณีพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระอาทิตย์พระจันทร์ทวยเทพเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินถึงวังบาดาล ตลอดถึงผู้ที่ปกปักรักษา แผ่นดินสยามหรือประเทศไทยนี้ จงมีส่วนร่วมอนุโมทนาบุญ ในบุญกุศล ทานกุศล ภาวนากุศล ในคำอธิษฐานจิตที่จะเกิดเบื้องหน้านี้ ของข้าพเจ้าทุกคนด้วย บุญและกุศลใดๆ ทานและกุศลใดๆ ภาวนากุศลใดๆ ที่ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด อายุ ได้เคยสร้างมาในอดีตชาติก็ดี ในชาตินี้ปัจจุบันนี้ก็ดี ข้าพเจ้าขออธิษฐานจิต ถึงบุญและกุศล ทานและกุศล ภาวนากุศล เป็นบารมีมาบังเกิด ในรูปและนาม ขันธ์ทั้งห้า ธาตุทั้งสี่ ของข้าพเจ้า ณ บัดนี้ด้วยเถิด จงส่งผลในชาตินี้ ณ เวลานี้เป็นต้นไป ในการดำเนินชีวิตเป็นปุถุชนของข้าพเจ้าในชาติภพนี้ ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในสัมมาอาชีพ ที่ข้าพเจ้าได้กระทำอยู่ เป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ เทวดาทุกคนรอบข้าง มีปัจจัยสี่ และมีเงินทรัพย์สิน ไม่อด ไม่อยาก ไม่ยาก ไม่จน คำว่ามี คำว่าได้ คำว่าสำเร็จทุกประการ จงมาบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ตามเหตุปัจจัยแห่งคำอธิษฐานนี้ ด้วยบุญของข้าพเจ้าเอง หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีวจีกรรม มโนกรรม กายกรรม ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ในที่ลับก็ดี ในที่แจ้งก็ดี ที่ได้ก่อเกิดสร้างความทุกข์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ให้กับผู้หนึ่งผู้ใดก็ดี ให้กับสรรพสัตว์หนึ่งสรรพสัตว์ใดก็ดี ในอดีตชาติ และในชาติปัจจุบันนี้ที่ผ่านมา ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด อายุ ขออโหสิกรรม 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 ด้วยเหตุปัจจัย แห่งบุญและกุศลของข้าพเจ้าเอง จงเป็นบุญทิพย์ทานทิพย์ นำส่งให้กับดวงจิตดวงใจของท่านทั้งหลายเหล่านั้น แม้มาเกิดเป็นใครแล้วในชาตินี้ก็ดี ยังไม่ได้เกิดก็ดี อยู่ในภพภูมิไหนก็ดี จงได้รับการแผ่เมตตาอธิษฐานจิตส่งไปให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ณ บัดนี้ทันที ขอให้ความสุข ความสำเร็จที่ข้าพเจ้าได้มีมาจากบุญกุศลของข้าพเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้ความสุขเฉกเช่นที่ข้าพเจ้าได้รับมา และอโหสิกรรม อโหสิกรรม อโหสิกรรม ปลดปล่อยสัญญากรรมที่มีต่อข้าพเจ้าซึ่งกันและกัน ณ บัดนี้เวลานี้ด้วยเถิด หากข้าพเจ้ามีสัญญากรรมในเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัย ที่ทำมาหากิน ดอกเบี้ยดอกผลการรับจำนองจองจำ ที่นาที่ไร่ อันเป็นสัญญากรรมในอดีตชาติ ส่งผลมาในชาตินี้ทำให้ข้าพเจ้าต้องได้รับความทุกข์ ความลำบาก เป็นหนี้เป็นสิน ในการหาเงินก็ดี ถูกโกงก็ดี ถูกเอาเปรียบก็ดี ขอให้คำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาและขออโหสิกรรมในคราวครั้งนี้ จงส่งผลเป็นไปเพื่อประโยชน์ตามเหตุปัจจัยแห่งกรรม จงเป็นปัจจัยเป็นเหตุแห่งความสำเร็จในความตั้งใจจริงที่จะขออโหสิกรรมในคราวครั้งนี้ จงสำเร็จตามคำอธิษฐาน คำขออโหสิกรรม การแผ่เมตตาในคราวครั้งนี้ด้วยเถิด พระจตุโลก พระยามกทั้งสี่ ข้าพเจ้าขอส่งน้ำอุทิศคำอธิษฐานจิตในคราวครั้งนี้ เข้าไปในลังกาทวีป ในห้องพระสมาธิ เป็นที่ประชุมการใหญ่ของแม่พระธรณี ขอให้แม่พระธรณีจงมาเป็นทิพยาน เป็นผู้ว่าการในโลกอุดร ขอให้แม่พระธรณีจงนำเอาคำอธิษฐานจิต คำแผ่เมตตา คำขออโหสิกรรม ในคราวครั้งนี้ นำส่งให้แก่ทุกดวงจิตวิญญาณ ทุกสรรพสัตว์ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวคำอธิษฐานจิต ณ บัดนี้ ทั่วทุกดวงจิตเถิด และส่วนหนึ่งส่วนใดที่ข้าพเจ้าได้สร้างบุญกุศลต่อพระพุทธศาสนามา จึงได้เกิดมาเป็นชาวพุทธในชาตินี้ มีร่างกายครบ 32 ประการ ขอบุญกุศลนั้นๆ จงเปิดโอกาสส่งผลไปยังการปฏิบัติจิต ปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้าในชาติภพนี้เวลานี้เป็นต้นไป ให้ข้าพเจ้าได้มีวาระจิตในการปฏิบัติอานาปานสติกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน สูงยิ่งขึ้นไปในทุกๆ วัน ธรรมะใด คำสอนใด ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงรู้แจ้งแทงจริงตลอด ขอธรรมะนั้นๆ จงมาบังเกิดขึ้นกับจิตใจของข้าพเจ้า เหมือนเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา แก่ดวงจิตดวงใจของข้าพเจ้า ตลอดทุกๆ วันด้วยเถิด ธรรมะใด ไม่ว่าจะได้ยินได้ฟังจากใคร ชื่ออะไร ที่ไหนก็ตาม นับตั้งแต่บัดนี้ หากไม่ใช่เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่ได้ทรงตรัสรู้ รู้แจ้งแทงจริงตลอดแล้ว ไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้า จงอย่ามาให้ข้าพเจ้าได้รู้เห็นอีกเลย ขอให้คำอธิษฐานจิตในคราวครั้งนี้ ชาตินี้ เวลานี้ ในวันนี้ จงส่งผลสำเร็จ ทุกถ้อยคำที่ได้เปล่งออกมา ทุกเสียงที่ได้เปล่งออกมา ด้วยเถิด พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ กัมมะถาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ กัมมะถาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ กัมมะถาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ นะโมพุทธายะ วจีกัมมัง สัพพะปาปัง วินาสสันติ มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินาสสันติ กายกัมมัง สัพพะปาปัง วินาสสันติ สาธุ สาธุ สาธุ